โอบบ้านแล้ว
พัดลมเราก็มีคนบริจาค200 ตัว
นะครับบุญผ้าป่าลอยฟ้าอายุจะได้ยืนยาวเหมือนพระ
ครับเปลี่ยนปิดก็ไม่ค่อยจะดี ก็ไม่เป็นไรครับ
ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอก แต่จงสู้ต่อไป เหนื่อยก็แค่พัก ท้อได้แต่อย่าถอย เดินช้า ดีกว่าไม่เดินเลย
นี่ เนี่ยเดินตามทางไปเนี่ย โอ้เขาไปทางนู้นแล้วลูก ไม่กลับหรอกเขาทำไฟกัน ไปเนี่ยอ้อม ไปทำไมอีกอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปฝากก็ได้มันจะไปกินข้าว
บอกว่าเธอไม่ได้มาเธอไม่มีส่วนแบ่งมันบอกว่าวนรถเข้าไปรับมันเดี๋ยวนี้เลยแต่มันจะไปหา
พามาดูร้านค้างานวัดครับ
คือความร่ำรวยเนี่ยนะครับ ที่เขาอวยพรกันเนี่ยนะที่เราไปแจกจะร้อง ความรวยเข้าใจว่า จะอำนวยความ
กำลังตั้งร้านกันเลย
หลายๆอย่าง นะครับถึงแม้ว่าในบางครั้งดูเหมือนรวยแต่ไม่มีความ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ที่ พื้นที่เราเดินกันอยู่นี้ก็ตามนี่ก็เกิดจากเงิน นะครับ ว่าจะเป็นพื้นอย่างนี้ได้ต้องประกอบด้วย หิน ดินทรายเหล็กนะครับที่เรียกว่าเมดเนี่ยนะครับมาเทยึดเหนี่ยวกันให้เป็นพื้นนี่ก็เกิดจากเงิน
นี่เป็นสถานที่ล้วงไหนะครับผม ของรางวัลเยอะมาก
เพราะงั้นเงินคือแก้วสารพัดนึกแต่ถ้าไปประหยัดเงินเมื่อไหร่มันก็จะเหมือน ตึกสตงครับ
เดี๋ยวเย็นนี้มาดูล้วงไหกันนะครับ
ประมาณนั้น นั่นก็คือ ขาดความเต็ม ก็เลยจะขาดนะครับถ้าหากว่าปูนต้องเท15 เซนเหลือ5 เซนเนี้ยนะครับความมาตรฐาน
หืม
ก็จะขาดไปแต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้
เอาอะไรอีก
นะครับแต่ความอดทนจะไม่มีตา ก็นู่นนู่นนี่
ไปห้องน้ำเปล่า
นี่นะ ประมาณนั้นเดี๋ยวประมาณ5 โมงนะครับ
ไปป่ะ
ใกล้แล้วเนี่ยก็จะเตรียมขายตั๋วแล้ว
อ้วน
ใกล้แล้วตอนนี้4:47 นาทีหรือ 16:47 นาที เปิดแล้วใช่ไหมอ้าวเปิดแล้วนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องมารอแหมใจดีเหลือเกินผู้อำนวยการล้วงไห จักรยาน16 คัน พัดลมอีก200
พามาดูข้าวหลามเจ้าเดิมครับผม
เนี่ยเพื่อความเราไหนดูนะหรือขออย่างละไปแล้วกันนะ โอ้ตู้เย็น15 ลัง
หอมกลุ่นน่ากินโปรโมทร้านพวกเดียวกันนี่เลยครับ
ข้าวสาร เอาครอบครัวกระสอบพอนะ60 ครอบครัวนะ ตู้เย็นก็เอาครอบครัวละ เดินทางมา ถึงยัง สถานที่ ก็คือ ในเขตปกครองของท่านเลยครับวัดดอนทราย ด้วย รถตู้ นอหนูขอขิงเป็นนอหนูขอขิง 3 4 9 7 3 4 9 7 มาแล้วนะ ได้เลยนะ
ก็พามาชม
ครับ ที่วิหารของหลวงพ่อช่วยอดีตเจ้าวาด
งานวัดที่ดอนทรายอีกเหมือนเดิมนะครับ ปีกายก็ รีวิวไปรอบ
โมทนาบุญ แม็กตัวไหนมันแข็งแรงอ่ะตัวนี้ละมั้ง มีตัวหนึ่งยังไม่มีลูก โมทนาบุญอีกหนึ่งแบงค์สาธุ ขอให้มั่งขอให้มีขอให้ดีขอให้รวยรวยแล้วรวยอีกมีแล้วมีอีกสาธุ กับทุกบาทสตางค์มีคุณค่า โมทนาสาธุ ในน้ำจิตน้ำใจ
อ่ะ ปีนี้ไม่มีหนัง ไหน ไปนู่นเหรอ ถ่ายได้มันก็ไม่เห็นหรอก มันเดินไปเปิดไฟกัน ไอ้ไฟแถบโน้นน่ะมันเปิดตรงไหน ฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งเดียว
ถ่ายรูปแล้ว
ไปทำไมอ่ะ ก็เปิดงานแล้วนะครับ
ครับในนามของคณะกรรมการวัดดอนทรายต้องขอกราบขอบคุณท่านพระเทพภาวนาวชิรคุณวิเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารขอกราบขอบคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตสุตคุณเจ้าวาดวัดสนามจันทร์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอกราบขอบคุณท่านพระครูภาวนาจริยคุณเจ้าคณะอำเภอบางค้าเจ้าวาดวัดหัวสวนขอกราบขอบคุณท่านพระครูประยุทธ์เทียนเจ้าคณะอำเภอวัดโพเจ้าวาดวัดผานิตารามขอกราบขอบคุณท่านพระครูประทีปธรรมาธรเจ้าคณะตำบล11 ศอกเจ้าวาดวัดสังกอขอกราบขอบคุณท่านพระครูศรัทธาศรีลาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลดอนทรายเจ้าวาดวัดราชธาธรรมขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูวินัยทรเสวจักรปุญญพโรเจ้าคณะตำบลบางไผ่เจ้าวาดวัดพงสุวรรณขอกราบขอบคุณท่านพระครูใบดีกาสมยศปิยะธรรมโมเจ้าวาดวัดประสาทโสพลหรือวัดบางกรูดขอขอบพระคุณท่านพระชรินทร์อภินันโท รองเจ้าวาด
ปลูกบ้านแล้วมีหลังคามีมุง
พัดลมเราก็มีคนบริจาค 200 ตัวโอ้โห
นะครับ นั่งก็นอนนั่งก็สบายนอนก็สบาย
ออก เราค่อยอ่านไม่ไหวจริงๆนะครับ
นะครับพี่น้อง
20 บาทครับด้านโน้นเลยครับบัตรเราจำหน่ายแล้วนะครับเปิดจำหน่ายขายบัตรกันแล้วอีกคู่หนึ่งจะเชิญครับท่านนายกสุพลสุโขใจแล้วก็
นะครับก็ขอเชิญกัน นะ ขอเชิญกัน หากให้มีชีวิตอยู่ด้วยความร่มรื่น
ถ้าเราจะล็อก
ท่านนายกเกียรติ
ร่มเย็นต้อง
ก็กด
ครับมา
ทำบุญกับกระเบื้อง
ใส่รางวัลครับ
นะครับทำบุญกับกระเบื้องนะพี่น้องนะ
ในถังใบนี้ นะครับก่อนที่เราจะเริ่มพิธี
ก็ขอเชิญกันนะครับ
ล้วงไหครับ
ไปไหน
จะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตร
ปี 68 ของวัดทรายของเรานะครับ
ี นะครับ
ครับทางเลยครับเดินทางมาถึงแล้วจองบัตรจองตั๋วเลยครับ
ก็ขอเชิญกัน แล้วก็หัวค่ำหัวค่ำตอนนี้พี่น้องกำลังเดินทางกันเข้ามาเนาะขอสวัสด
20 บาทครับเดินจำหน่ายอยู่ด้านซ้ายมือโฆษกและด้านบนแผงเลยครับเอาไปีเชิญเลยครับ20 บาทเท่านั้นครับผม
นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับทีมงานของครับคุณพยัคฆ์คุณปัทมาเรืองรุนครับที่
นะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับนักบุญทุก
ด้านเสื้อ
นะครับมาให้
ท่าน นะครับยินดีต้อนรับคุณทุกท่าน
ทางด้านทีมงานของเราครับชุดเขียว
นะครับก็ขอเชิญนะครับ
นะครับสีสวยสดใสนี้ครับจากคุณพระเจ้าครับคุณปัทมาพร้อมทีมงานนะครับ
ที่กองอำนวยการนี้มีหน่วยบุญ 2 หน่วย 3หน่วย นะครับให้พี่น้องได้ ทำบุญกัน
ก็ประมาณเท่าไหร่ครับถึงทุ่มวันที่จะลงหายไป
นะครับ จะ ทุกหน่วยก็ได้หรือจะทำ 5 บาทก็ดี
1 ทุ่มตรงเราทำการโชว์บัตรโชว์เบอร์นะครับ
ครับผม 1 ทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะมีการล้วงไหกันเราจะเชิญท่านนายกสุพล
นะครับขอให้มาทำบุญกันตอนนี้ นะครับบุญกระเบื้อง ไม่เปิดบริการแล้ว
รับสุโขใจ แล้วก็กำนันมาศรีเจริญพร้อมด้วยทีมงานนะครับขึ้นมาบนเวที
นะบุญกระเบื้องไม่เปิดบริการแล้วมาจับจองเป็นเจ้าของกระเบื้องกันนะ
มาใส่รางวัลใหญ่ๆ ครับในถังใบนี้ก่อนที่จะตัก
มาจับจองเป็นเจ้าของกระเบื้องกัน
ให้แก่นางไหของเราแต่ละท่านนะครับ
นะครับ จะได้
ครับประธานจัดงานของเราปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณจิตาคงเจริญครับกรรมการมูลที่โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
ขึ้นไปมุงหลังคาศาลา ตอนนี้หลังคาศาลายังไม่มีกระเบื้องมุงว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ
เป็นประธานจัดงานของเราครับท่านนายกสุพลสุโขใจเป็นประธาน
จะมากจะน้อยมาอยู่ที่ใจศรัทธาของพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
ดำเนินครับ ดำเนินการจัดงานครับ
ต่อแบงค์ด้วยจ้า
ท่านกำนันศรีเจริญท่านกำนันตำบลทรายเป็นประธานดำเนินการนะครับ
ต่อแบงค์ด้วยบุญ นะครับอยู่ที่สูงต่อให้เป็นเสาให้เกิดบุญให้แผ่ไพศาล
และท่าน คุณพยัคฆ์เรืองรนนะครับเป็นประธานล้วงไหของเราครับ
ครับผมแล้วก็
อีกหนึ่งนะ
นะครับเสียไม่ได้ครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่มอบของรางวัลมาให้แก่ทางด้าน
เจ้าของ
ล้วงไหของวัดทรายปีนี้นะครับหลายท่านด้วยกันเราอาจประกาศชื่อไม่ครบก็คงไม่ว่ากันนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยประกาศไปเรื่อยๆนะครับ
นะขอเชิญ
ครับอย่าลังเลใจครับเดินทางมาถึงแล้วรีบจองบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับ
นะ จิตเลื่อมใสในพระศรัทธา
ไม่ได้ 20 บาทครับอีกสักครู่เดียวครับ
มี
เหลือเวลาอีก
ครับผม
ในศรัทธาแล้ว
ไม่เกิน 20 นาทีนะครับเราจะได้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันแล้ว
ครับอาจารย์คืนนี้ทางด้านวัดเรามีการเล่นอะไรมั่ง
ลำวงย้อนยุคครับดนตรีป่า
นะครับ
นะครับ
โอ้โหปีนี้ นะครับ
ตอนหลวงพ่อทวด
ปีนี้เราจัดกัน20 บาททุกปีเนาะเรา10 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามวัดอื่นเขามั่งวัดอื่นเขา20เราก็ลอง20มั่งเนาะ
หนึ่งแห่ง
แต่เราทำกันมาตรฐานนะครับ20 บาท
ชื่อ
ทุกท่านต้องได้รางวัลกลับบ้านแน่นอนนะครับ
ไม่มีฟางแล้วมีรางวัลทุกเบอร์นะครับมี
ครับผม
ดูด้านหลังนะครับของภูเมศนี่
ใคร
นะครับคณะกรรมการ
พนักงาน
ยังมีรางวัลอีกเยอะ
ก็มีนะเขาเขียนก่อน
ครับผม เราออกกัน
เขาได้ใส่สะดวกหน่อย
นะครับของ เยอะครับเยอะคนปีนี้ออกกันเยอะแยะเลย
นะครับ นะ โมทนาสาธุครับไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวเรียงคิวกัน
นะครับ20 บาทเท่านั้น นะครับ เงิน20 บาทมีสมหวานนะ
นะครับบุญกระเบื้องตอนนี้โอ้ยโมทนาบุญจ้าสาธุสาธุนะครับ
โอ้โห
เรียนเชิญครับเดินทางมาถึง
ทำบุญต้องตั้งจิต
ครับ 20
แล้ว
อธิษฐานนะ
บาทเท่านั้นเอง
จองบัตรจองตั๋วก่อนเลยนะครับ
ทำบุญต้องตั้งจิตอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจ
จองบัตรจองตั๋วกันเลยอีกสักครู่เดียวนะครับเราได้ทำการชมบัตรชมเบอร์
บุญจะได้เป็นสะพานทานจะได้เป็นเสบียงหล่อเลี้ยง
ครับ
ได้
ร่างกายพี่น้อง
ผม
ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับไหทองการกุศล
นะครับ ก็ขอเชิญกัน
ครับ
ของวัดดอนทราย
นะ
เราก็เลยจะเป็นนิดนึงเนาะให้ทางด้าน น้องๆเราได้ขายบัตรขายตั๋วกัน
ตอนนี้ไม่ต้องรอคิวแล้วคุณกระเบื้องตั้งโต๊ะเพิ่มและ
นะครับตอนนี้นางไหเราก็พร้อมแล้วเครื่องเขียวเลยครับ
ตั้งโต๊ะเพิ่มและ
ไหเล็กไหใหญ่พร้อมหมดแล้วครับพร้อมรอท่านที่จะรวมกันนะครับหรือตอนนี้ก็
โมทนาสาธุนะ
ให้ทางด้าน
ทีนี้ต่อไปบุญผ้าป่าลอยฟ้าบุญสูงบุญเด่น
น้องๆเราได้ขายบัตรกันก่อน นะครับ ทุกปี 6 โมงหมดนะ
นะครับบุญยืดบุญยาว
ปีนี้ 20 บาทกันเข้ามาแค่นิดนึง
บุญส่งบุญเสริม นะครับบุญผ้าป่าลอยฟ้าอายุจะได้ยืนยาวเหมือนผ้าป่าลอยฟ้า
ครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะพัฒนากันปีต่อไป
นะครับ ก็ขอเชิญกันจ้ะขอเชิญดอกไม้ธูปเทียนมีพร้อมแล้วนะพี่น้องนะ
ครับปีต่อไปอาจจะมี ลดกลับมาเหลือ10 บาทก็ได้ครับเดี๋ยวเราต้องดูกัน
ไปกราบสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะ
นะครับ
เรียนเชิญเลยนะในจุดนี้แล้วอย่าลังเลใจนะครับ
ครับขอพรจากหลวงพ่อท้วน นะครับหรือหลวงปู่ท้วนแล้วแต่เราเรียกนะครับ
จองบัตรจองตั๋วก่อนเลยนะครับ จองบัตรจองตั๋วกันเลยใบละ 20 บาทครับ
แล้วแต่เราเรียกตามสะดวก นะครับก็ขอเชิญ
20 บาท
ครับผม
ขอเชิญ
ในซองการกุศลของวัดดอนทรายของเรานะครับ
จ้า นะครับแวะเวียนมาเลยจ้าบุญกระเบื้องเอาหมดคนและ
ของรางวัลต่างๆมากมายจริงเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 3 คัน
ครับ
ใครเนาะจะเป็นคนต่ออีกเนาะ
ตู้เย็น 16 หลังด้วยกัน
ครับ
บุญกระเบื้องขอเชิญจ้าขอเชิญ
จักรยานอีก 16หลัง 16 คันนะครับ
จ้าบุญกระเบื้องนะครับคนละแผ่นสองแผ่นคืนนี้สองคืน
โอ้ยมันของมันมากมายขนาดนี้และราคา 20 บาทนะครับโอ้โห
2 วัน2 คืนนะเอาให้เต็มนะศาลาหลังเนี้ย
พัดลมทั้งเล็กทั้งใหญ่
โอ้
200 ตัวนะครับ
มันน่าซื้อจริงๆนะครับก็
นะครับ ก็ขอเชิญกันจากบุญกระเบื้องนะครับบุญร่มบุญเย็นบุญเห็นแต่ไกลบุญกระเบื้อง
ส่งมาเลยครับ ครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นด้านตีโก เวทีลำวงย้อนยุคนะครับอยู่ทางด้านสนามใหญ่นู่นครับเดี๋ยวก็
นะครับ
ล้วงไหกันแล้วก็ เราเท่าไหร่ก็ได้ครับซื้อเลยครับ5 ใบ 6 ใบแล้วแต่ท่านจะซื้อนะครับเราไม่กำหนดนะครับมีน้อยซื้อน้อยมีมากซื้อมาก
ครับขอเชิญกันนะขอเชิญ ตอนนี้ผ้าป่าลอยฟ้า
นะครับเราไม่ว่ากัน
ผ้าป่าลอยฟ้าอีก1,000 หนึ่งใบ
เรามาทำบุญกัน
จ้าดอกไม้ธูปเทียนทองมาจองมารับกันได้เลยนะพี่น้องนะ
ครับมาทำบุญร่วมกับ งานประเพณีสงกรานต์ของวัดดอนทรายนะครับในปี 68 นี้ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็
ดอกไม้ธูปเทียนทองมาจองมารับกันได้ นะครับ บุญเค้กประจำวันเกิดก็ขอเชิญนะมี
จะไปทำ ครับศาลาการประเรียนครับหลังที่ท่านเห็นอยู่
ไม้มงคลให้พี่น้องปักพี่น้องเสียบ
ครับที่ให้เสร็จรุ่งไป
เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นอธิษฐานจิตอธิษฐานใจขอบุญนี้จงสำเร็จ
อ้าวมีน้อยซื้อน้อยมีมากซื้อมากนะครับตรงมาเลยน้องๆเราบอกจะหมดแล้
นะครับ
วจะหมดแล้ว20 บาทจะหมดแล้ว
แด่ข้าพเจ้าและญาติของข้าพเจ้าด้วยเถิดนะครับบุญก็จะสำเร็จนะครับด้วยแรงอธิษฐาน
ครับมาช่วยกันมาช่วยกันนะครับ
เหมือนพระเวสสันดรตอนทำทานเห็นไหมล่ะ
ก็มาเจอกันทุกปีครับผมก็จะอยู่คนนี้ทุกปี
ได้ฟัง เทศมหาชาติเรื่องพระเวสสันดร
ครับมาเร็วเลยเร็ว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 เร็
นะครับพระเวสสันดรตอนทำทานท่านไม่ได้กรวดน้ำหรอกนะ
ว 20 บาทเท่านั้นครับด้านนี้ 20 บาทนะครับ
เพราะไม่มีน้ำกรวดได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาขอบุญนี้จงสำเร็จแด่พระสร้อยสันเพชรด้วยเถิด
ผมลงไปสอบถามบัตรใกล้หมดแล้วนะครับ
ข้าแต่พระองค์พยนแห่งพระสัมมา
อย่าลังเลใจรีบจองบัตรจองตั๋วกันเลย
รีบจะหมดแล้วนี่
ทุ่มครึ่งตรง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุ่มครึ่งครับเราจะทำการโชว์บัตรโชว์เบอร์กัน
โมทนาสาธุจ้าพระป่า
โอ้โห
เหลือเวลาอีก 20 นาทีเท่านั้น
ลอยฟ้าอีกหนึ่งใบ
ครับก็เชิญครับ
ครับ
หนึ่งใบ
อย่าลังเลใจครับ
ไม่ต้องจะเชิญอย่
นะครับก็ขอ
เอารีบจองบัตรจองตั๋วเลยครับ
าครับ
เชิญเนี่ยบุญกระเบื้องนะบุญร่มบุญเย็นบุญเห็นแต่ไกล
20 บาทครับ 20 บาท
มาแล้วครับทีมงานครับ
บุญกระเบื้อง นะครับชีวิตครอบครัวเราจะอยู่ด้วยความร่มรื่นร่มเย็นนะ
กางเกงสีแดงเสื้อสีเขียวเต็มที่
เราทำบุญกับกระเบื้องอานิสงส์เข้าไปอย่างนั้นแหละ
มาเลยครับมาเลยนะครับนี่ แล้ว
ทำบุญอะไรก็จะได้บุญอย่างนั้น
มองหน้าแล้วพวกเราทั้งนั้นเลย ช่วยกัน
แต่บุญทุกอย่างเนี่ยแตกต่างกันนะแตกต่างกันไป
ครับทำบุญ วัดเรานะครับ
ได้เชิญเลยจองบัตรจองตั๋วกันเลยใกล้หมดแล้วนะครับบัตร
นะครับเราทำบุญไหนเราอยากเป็นการสะส
ครับรอเร็วๆ
ใกล้หมดแล้ว
มบุญนู้นบ้างนี้บ้าง
ด้านนอกเร็วหน่อยเร็ว
นะครับบุญก็จะได้มากขึ้นมากขึ้น
ตั๋วจะหมดแล้ ว ด้านนอกรีบเลยครับด้านนอกรีบเลย
นะครับเป็นการสะสมบุญ นะจะได้เกิดความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความมั่งมีก็เพราะบุญนี้แหละ
นะครับ บัตรไม่มีเพิ่มนะครับหมดเท่าไหร่เท่านั้น
ดังกล่าวคำพระท่านกล่าวไว้ว่าสุโขปุญญาจิตโย
นะครับที่ทางคณะกรรมการเราทำมา หมดเท่าไหร่เท่านั้นเลยนะครับไม่มีการเพิ่มบัตรเพิ่มอะไรนะครับ
การสะสมซึ่งแห่งบุญนำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองแข็งแรงมั่นคงในชีวิต
บัตรหมดเบอร์หมดของรางวัลบนเวทีก็ตั้งหมดนะครับ
นะครับเพราะบุญทั้งนั้นแหละ
ครับผมนี่
เราออกกันจริงๆออกกันให้เห็นเลยนะครับ
อยากมีโภคทรัพย์สุขร่ำรวยได้ก็เพราะบุญ
ครับเป็นคติประจำใจของ
นะครับ
คุณพยับเลยครับคุณพยับ
ก็ขอเชิญ
บอกว่า
กัน นะครับ
ของต้องออกให้หมดที่เราไปโชว์ในบนเวทีครับบัตรหมดของต้องหมดนะครับคืนนี้
ขอเชิญกัน ได้โมทนาสาธุนะสำหรับหนูที่ทำบุญกระเบื้องแล้วทำบุญอื่นๆด้วย
ครับ
เราพูดถึงงานบุญงานกุศลแล้ว
ลงจาก ล้วงไหแล้วก็ลงไปร่วมสนุกกับบิงโกการกุศลได้
เราจะ
โอ้โห
เลยครับ
หัวเราะอะไร
นี่ครับ
ด้านหน้าศาลาพร้อมกับ
อะไร เนาะเพราะเรามาเรามาด้วยกำลังแรงใจกำลัง
รำวงย้อนยุคก็ได้เลยครับแสดงสดนะครับโดยวง
ครับสุดยอด
แรงบุญ
ธานีทันเด
เลยครับ
ทั้งนั้น
อร์ครับ
ครับสุดยอดแล้วปิงโกนี่ครับ
มากบ้างน้อยบ้างก็อยู่ที่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
น้อยวัดครับที่จะมีนะครับปิงโกนะครับแต่วัดทรายจัดให้มีครับหนีไปสนุกกันนะครับที่ชอบเสี่ยงโชคด้านนี้นะครับ
นะครับ ของคนใจบุญทั้งหลายนั่นแหละ อยากได้มีชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยความร่มรื่นร่มเย็น
มาร่วมลุ้นรางวัลกันได้เลยครับรีบจองบัตรจองตั๋วกันเลย
นะครับอยู่ด้วยความเป็นสุข
ครับ นี่ชักเริ่มนะครับ
อยู่ด้วยความเจริญรุ่งเรืองก็ต้องทำบุญ
บัตรใกล้หมดแล้วนะครับเหลือเวลาอีก
ครับ
กระเบื้อง
15 นาทีเท่านั้นนะครับเหลืออีก15 นาทีเราได้
ทำบุญกระเบื้องมาจับจองคอแปะทอง
ครับผม
ทำการโชว์บัตรโชว์เบอร์และให้ท่านได้
แปะ นะ
ครับ
มีอายุยืนยาวบุญพาวาสนาสูงส่ง
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเอ้าอย่าลังเลใจครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลยครับจับจองซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลย
ที่ทำบุญกับพวกเหล่าลอยฟ้า นะครับอยากมีรูปร่างสวยงาม
ครับผม
ผิวเหลืองเหลืองทองก็นี่นะครับ
20 บาทครับ 20 บาท
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
เรียนเชิญกันเลย
อาจารย์มองนี่
ไปปิดทองอธิษฐานจิตกับหลวงพ่อพระพุทธโสธร
บรรยากาศเก่าๆจะมาแล้วเริ่มนะครับ
นะครับปิดหน้าชิ้นถาวร
เริ่มแถวแถว ของที่จะล้วงไหนะครับนี่บรรยากาศเก่าๆเริ่มมานะครับนี่เริ่มมาแล้วนี่บรรยากาศของวัดดอนทรายของเรา
นะครับ ก็ขอเชิญ กันนะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สบายจะบุญกระเบื้องวันนี้แล้วแต่ศรัทธ
ครับพี่น้องเริ่มมาชุมนุม หน้าเวทีล้วงไหกันแล้ว
เวลาใกล้เข้ามา
า แล้วแต่ศรัทธ
ครับผม
พี่น้องก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
า นะครับทำบุญกระเบื้องเขียนชื่อ
ครับ
นามสกุล
ใครที่จะ
นะครับติด
โอ้
ร่วมทำบุญ
เพชรชาติไทย
ป้อนนมแพะ
จะบวชแล้วครับ
ไปไว้ในกระเบื้องนั่นแหละ
ป้อนนมแพะด้านฝามือ
นะครับ
โอ้ย
ของเราเลย
ชื่อของเรา
โอ้ยมันแพ้มันวัวนะ
นะครับจะอยู่กับกระเบื้องที่มุงหลังคาศาลานี้ตลอดกาลเลยเจ้า
โอ้ ยแพ้มันวัวครับ โอ้โห นะครับ ครับไปดูนะครับแพ้วัวนะครับไปดูเองเลย
นะครับ ตลอดกาลจนชั่วอายุเราหรืออายุลูกหลานเราอีกก็ได้นะครับ
เรียนเชิญเลยนะครับอย่าลังเลใจสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าว
เพราะศาลานี้สร้างใหญ่สร้างแข็งแรง นะครับเป็น 100 ปี
ครับลงมา
เข้ามา
นะ
เลยครับลงมาเลย
นะครับ เป็น100 ปีจึงจะผุจึงจะพัง
จับจองซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยเอาเรียนเชิญกันเลย
เริ่มเลยครับเริ่ม
นั่นแหละครับเนี่ย
แล้วครับเริ่มแล้วเป็นไงครับ
แม่เขียน
อีกสักครู่
บรรยากาศ
คุณงามคุณสูงคุณเด่น
เดียวครับเอารีบจองบัตรจองตั๋วกันเลยบัตรใกล้หมดแล้วนะครับ
นะครับก็จะมี
ครับ
บัตรใกล้
ประสิทธิภาพ
ผม
หมดแล้ว
นะครับ
บรรยากาศเก่าเริ่มมาแล้วครับบรรยากาศเก่าๆของวัดดอนทรายนะครับเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาชุมนุมหน้าเวทีล้วงไหกันแล้วนะครับ
ใครอยากมั่งอยากมีอยากมั่งอยากรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีก็ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า นะครับ
ด้านนอกบัตรยังอยู่นะครับบัตรยังอยู่
ใครอยากมีรูปร่างผิวพรรณเหลืองเหมือนทองก็ทำบุญปิดทอง
แต่เหลือน้อยมากนะครับยังมีอยู่แต่น้อยมากนะครับเชิญครับเชิญเลยด้านนอกนะครับที่จะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเชิญเลยครับ
บุญได้ทุกคนนะครับแต่ทำบุญไปคนละทางกัน
ด้านนี้เองครับ20 บาทเท่านั้น
โมทนาสาธุธรรมจองกันได้เลยจากกระเบื้อง
เรียนเชิญเลยครับรีบจองบัตรจองตั๋วกันเลยครับ
เขียนชื่อนามสกุล
เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับไหทองการกุศลเรื่องแรกของวัดดอนทรายของเรานะครับ
อุทิศให้ใคร นะครับ ก็ขอเชิญกัน
ค่ำคืนนี้เป็นคืนแรก
นะครับ
ครับผม
ขอเชิญกัน
แล้วปี
ครับ
ร้อย
นี้อาจารย์
ท่านผู้เขานั่งตั้งจิตอธิษฐาน
ครับตอนนี้
ได้รางวัลใหญ่มันง่ายเขียนง่ายเนาะมันต่ำเนี้ย
ขอพระไตรและพระเจ้าวานินเห็นเป็นพยานประทานพร
ยกไปเลยโอ้ยง่ายไข่ง่ายปีนี้
ให้สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายมีแต่
แล้วสูง
เราปรับเวทีใหม่นะ
ความสุขความเจริญ
ครับ
ครับ
ความรุ่งเรืองความมั่นคงใน
ผมปีนี้ง่ายเลยครับ
ปรับตั้งแต่มือนี้
ชีวิตในครอบครัว
ครับ
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง
เรียนเชิญครับท่านที่ยังไม่มีบัตรมีตั๋วครับจองบัตรจองตั๋วก็เลย
จนถึงความพ้นทุกข์มีทุกข์ภัยเถิด
20 บาทครับ
สาธุ
20 บาทอ้าวเรียนเชิญกันเลยอย่าลังเลใจครับความลังเลใจเป็น
นะครับก็ขอเชิญ
อ๋อ
บ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนนะครับ
อยู่
มิฉะนั้นแล้ว
ยัง โอเคครับ
ไปยืนคอยที่ไหนก็ไปคอยโชคกันโน้น
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งคุณสำรวยซื่อตรงนะครับท่านจองบัตรไว้ 2,000 นะครับท่านมาเอาบัตรที่คุณพยับได้เลยนะครับประธานเก็บไว้เลยครับ
แล้วก็รอโชคทางด้านโน้นอยู่เนาะ รอโชคทางด้านโน้นอยู่เราก็มาทำบุญกันทางด้านนี้กัน
2,000 ครับไม่รู้ไปเมาอยู่ที่ไหน
นะครับ ก็ขอเชิญกันนะครับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
นะครับ เดี๋ยวมาเอาบัตรที่นี่เนาะที่ทางด้านพยับเลยนะครับ
แม้จะอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่สำคัญมาแล้วก็ต้องมาทำบุญนะครับบุญเท่านั้นเป็นเครื่อง
คุณสำรวย นะครับ
เรียนเชิญนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับรีบจองบัตรจองตั๋วกันเลยครับ
กำหนดใกล้ชิดติดเป็นมิตรกับเราทุกครั้ง บุญใกล้ชิดติดพันกับบรรดาบุญจะทำให้เราได้สู่ทุกเวลา
บัตรใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้ว เหลือนิดหน่อยแล้วนะครับใกล้หมดแล้ว
บุญเป็นที่พึ่งของคนทั้งโลกบุญนำโชคความดีไม่มีสูญ
อีกสักครู่เดียวนะครับอีกสักครู่เดียวเราจะทำการโชว์บัตรโชว์เบอร์เลย
บุญนี้นำอำนวยช่วยเกื้อกูลบุญจะหนุนให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลก
ครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับทางด้านคุณพยาคุณปัทมานะครับพร้อมด้วยทีมงาน
ดี คนถือขนม
นะครับที่นำน้องๆนะครับแต่ชื่อเสียเขียว
สวัสดีส่วนเล็กทำบุญหรือยัง
แล้วก็เป็นลูกหลานลูกศิษย์หลวงพ่อช่วยนะครับวันนี้มาร่วมแรงร่วมใจกัน
เอาของแม่มีตั้ง 10 บาททำไมมีตรงนี้ลูก
นะครับมาทำหน้าที่เป็นนางไห่ก็ดีนะครับแล้วก็ไปเก็บข้าวของก็ดีนะครับขอบคุณมากแล้วก็ทางด้านรถครัวครับนำได้
อนุโมทนาสาธุผ้าป่าลอยฟ้าปิดทองนะ โมทนาสาธุนะ
คุณพ่อสมจันเจริญพร้อมด้วยทีมงานครับก็นำอาหารหวานข้าวนะครับมาเลี้ยงน้องๆกัน นะครับวันนี้ นะครับเราก็ทำกันมาทุกปี นะครับ
แล้วก็ขอเชิญนะมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกัน
ครับปีนี้ ครับนี่เป็นไงครับผมบอกแล้วไงบรรยากาศเก่าๆมาแล้ว
เราแล้วแต่ศรัทธาบุญเนาะ
มานั่งรอก็มีครับมายืนเข้าแถวก็มีครับเพื่อ
บุญไหมลูก ไม่ต้อง
มาร่วม
ทุนราคาบุญไว้เขียนชื่อนามสกุล
รับงานบุญงานกุศลนะครับ งานประเพณ
นะครับอุทิศให้ใครก็เขียนฝากไว้ในกระเบื้อง
ีสงกรานต์ของวัดดอนทรายครับจัดให้มีพิธีประเพณีล้วงไห
นะครับ เขาเรียกว่าบุญสูงบุญเด่นบุญเห็นแต่ไกลและบุญกระเบื้องนะ
ในปีนี้
บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นแต่ไกลบุญกระเบื้อง
ครับแล้วก็ร่วมงานบุญกุศลกันนะครับ
ใครผ่านไปผ่านมาเห็นศาลาหลังโอ้ยสวยจังสวย
เงินของท่าน20 บาทครับท่านจะได้ไปร่วมสร้างศาลาการประเรียนหลัง
ใหญ่จัง เราก็ได้บุญ
ด้านในนู้นครับที่ยังไม่ได้มุงหลังคา
เพราะเรามีส่วนร่วมในการส
ในการสร้างไว้
ครับมาร่วม งานบุญกุศลกันครับเชิญเลย
นะครับก็ขอเชิญชมเนาะ ขอเชิญชมตาม
นะครับเมื่อเดินทางมาถึงแล้วก็ช่วยกันครับอุดหนุนนะครับท่าน ร้านแม่ค้าแม่ขายทุกท่านเลยนะครับช่วยกัน
ครับเชิญได้เลยนะครับมาทำบุญกัน
ซื้อโคเล็กน้อย
มาถึงลานบุญลานกุศลของวัดดอนทรายแล้วเนาะ
นะครับช่วยกันครับงานวัด นะครับไม่มีร้านค้าแล้ว
เราจะไม่ทำบุญได้ยังไงล่ะ
มันก็ไม่ใช่งานวัดนะครับก็มีครับ
นะครับแวะเวียนทำบุญกันนู่นมั่งนี่มั่งตรงนี้เล่นตรงนี้หน่อย
ไม่ว่าจะได้ขนมจีนน้ำยาครับลูกชิ้น ข้าวหลาม
บุญจะได้ครบจะได้เติมจะได้เปลี่ยนไว้
ครับหลายอย่างนะครับผมมองแล้วมีหลายอย่างด้วยกันเลยครับช่วยกันอุดหนุนครับคนละเล็กคนละน้อย
นะครับ เพราะเราอยู่ทุกวันก็เพราะบุญเก่านี้แหละ
ครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้แก่แม่ค้าของเรา
บุญเก่านี่แหละนะบุญชาติปางก่อนที่เราทำไว้มาชาตินี้บุญแล้วก็จะมาโยม
นะครับ ตรงเลยครับตรงซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยครับบัตรไกลบัตรไกลเดินทางมาถึงแล้ว
สมบุญแล้วก็แวะทำบุญจะเป็นการสั่งสมบุญ
รับรองรางวัลใหญ่ๆบนเวทีแห่งนี้นะครับ
นะครับ อายุเราจะได้มั่งมียาวนาน
ออกหมดแน่นอนนะครับไม่มีการเก็บหรือเก็บไว้ในคืนต่อไปนะครับคืนนี้ต้องออกให้หมด
นะครับ ก็ขอเชิญกันทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า
ครับทางด้านคุณพยาบอกแล้วของบนเวทีต้องออกให้หมด
นะอายุจะได้ยืนยาวเหมือนผ้าป่าลอยฟ้า
นะครับแต่ละคืนครับต้องออกให้หมดครับวันนี้ตู้เย็น
ทำบุญกระเบื้องจะได้เกิดความร่มรื่นร่มเย็นในชีวิตในครอบครัว
16 หลังด้วยกัน ครับจักรยาน 16 คันด้วยกัน
นะครับก็ขอเชิญจ้ะ
รถไฟฟ้า
ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับพระไหว้พระประจำนะ
รถไฟฟ้า 3 คันครับ พัดลม 200 ตัวและก็จะมีของข้าวสาร
ที่วิหารก็ขอเชิญ
นะครับแล้วก็ของอื่นมากมายเลย
ทำบุญ พระประจำวันเกิดก็ขอเชิญ
รับรองทุกท่านไม่ผิดหวัง นะครับซื้อแล้ว
นะครับ
ไม่ต้องกลัวครับว่า
ทำบุญพระประจำวันเกิดก็เป็นสมควรนะ
จะไม่ได้อะไรกลับบ้านนะครับ ต้องได้ทุกท่านนะครับ
เพราะคนเราเกิดมามีพระปกปักรักษามีเทวดาคุ้มครองด้วยกันทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ นะครับ เพราะเป็นงานบุญงานกุศล ครับท่านก็ต้องเข้าใจกันนะครับ
โมทนาสาธุ
ตรงไปนะครับตรงไปพนักงานเราบอกว่าบัตรเหลือน้อยแล้วนะครับด้านนอกนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็รีบตรงมา
กุหลาบแดงกุหลาบแดงโอ้หลายชั้นแล้วตอนนี้ บุญผ้าป่าลอยฟ้าหลายชั้นเลยเจ้า
ที่น้องๆเราขายบัตรอยู่เลยนะครับเพราะบัตรเริ่มเหลือน้อยแล้วครับเราไม่มี
โมทนาสาธุนะ เป็นเจ้าภาพกระเบื้องกันนะพี่น้องนะครับบุญสูงบุญใหญ่ที่ไหนแต่ใจบุญร่วมบุญทำบุญกระเบื้
เพิ่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับบัตรเราทำแค่ไหนแค่นั้น ครับที่ทางคณะกรรมการ
อง นะครับ
จัดไว้นะครับทำแค่ไหนแค่นั้น
เดี๋ยวงานนี้เลิกชั้นหนึ่งนี้แล้วขึ้นชั้นบนแล้ว
ครับไม่มีเพิ่ม ครับตรงมาเลยครับ
นะครับ
ตรงมาเลยครับจะมีจำหน่ายอยู่บัตรนะครับแต่เหลือน้อยมากแล้ว
ขึ้นชั้นบน เพราะฉะนั้นเรามาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกัน
ตรงเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะดูครับ
นะครับมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกัน
รถไฟฟ้า 3 คันนี้จากคุณถวันคุณเอกอรคุณศรีสวัสดิ์พร้อมด้วยคุณเตชวิทย์
นะครับ แล้วแต่ศรัทธาทำบุญไม่ได้ตั้งราคาบุญไว้หรอก
คุณสุนิสาบุญเลิศคุณพยับคุณปัทมาเรืองรุนครับ
ไม่ได้ตั้งราคาบุญไว้ แล้วแต่ใจศรัทธา
ในราคา 20 บาท ท่านใดจะได้รับไปนะครับ
แล้วแต่ใจจะ
เล่นกันนะครับได้ยินเสียงเลยแล้วอย่าลังเลใจนะครับสองมือ
ทำบุญเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ใจสั่งเท่าไหร่
ร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับจับจองซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลย
ได้หนึ่งล้าน
เหลืออีก 10 นาทีนะครับท่านจะได้มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับไหทองการกุศลของเรานะครับอีก10
เห็นแล้ว
นาทีเท่านั้นครับอย่าลังเลใจ
นะครับ
จองบัตรจองตั๋วกันเลย
ตรงครับตรงมาเลยครับอีก10 นาทีก็จะมีวิธี
นะครับก็ขอเชิญกัน
ครับนำรางวัลใส่ถังใบนี้ก่อน
นะครับ ส่วนบุญกระเบื้องนะก็ขอ
เราจะ
ที่
นะ
โชว์เบอร์ให้ท่านเห็นเลยนะว่าของ
บุญกระเบื้องตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ เราใส่ไปในไหจริงๆนะครับรางวัล
ไหนหมดไหแล้ว ได้แรง
เบอร์หมดรางวัลบนเวทีก็ต้องหมดนะครับ
ศรัทธามีสาธุชนคนใจบุ
ครับผม
ญนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกันทำบุญศาลา
นี่เป็น นะครับปรัชญาของคุณพยับเลยของรางวัลเวทีต้องหมดนะครับ
นะครับในการบุญศาลาของวัดดอนทราย
มิฉะนั้นแล้วอย่าลังเลใจครับรีบจองบัตรจองตั๋วกันเลย
บุญกระเบื้องบุญปัจจัยนะ
แบบมีผัว
แต่เรามีกติกานะครับ
ให้มี ครอบครัวอยู่ด้วยความผาสุก
เวทีล้วงไหปิดกี่โมงครับกี่ทุ่มครับคุณครับ
อยู่ด้วยความเป็นสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายนะครับ
คุณครับปิดกี่โมงครับคืนนี้
ก็บุญเราก็เรื่องนี้แหละ
เราต้องมี กติกาปิด
นะครับทำบุญเข้าไปอย่างนั้นนะเนาะ
กี่ทุ่ม ปิดกี่ทุ่มครับ
บุญผ้าป่าลอยฟ้าก็ทำให้อายุยืน
อาจารย์ครับท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปแล้วเวทีแห่งนี้ปิด 4 ทุ่มนะครับ
จะได้มั่นคง อายุมากจะได้มีจะได้ร่ำจะได้รวย
เราต้องมีกติกากัน
เนี่ยทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า
นะครับท่านได้ซื้อบัตรที่ตั๋วไปแล้วก็อย่าลืมครับ
วาสนาจะได้สูงส่งสูงเด่งตลอดเวลา
ถ้า 4 ทุ่มแล้วเราปิดเลย
ให้บุญเสริมบุญส่ง
นะครับท่านจะมาโอ๊ยขอล้วงหน่อยไม่ได้ครับ
บุญเสริมบุญส่ง นะครับบุญกับบุญผ้าป่าลอยฟ้าเนี่ย
4 ทุ่มล้วงไม่ได้นะครับบางหายไม่ยอมแล้ว
นะครับก็ตอบแทนกัน
นะครับเพราะเปิดหมดแล้ว4 ทุ่มไม่ให้ล้วงแล้ว
นะครับ บำบุญเพื่อชาติทำอย่างนี้ทำบุญเพื่อชาติ
นะครับ เรามีกติกากันนะครับ
ในเพลงแล้วอย่า
ทำอย่างนี้